ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาบริจาคโลหิตเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจจิตอาสาบริจาคโลหิตในโครงการจิตอาสาบริจาคโลหิตตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องรับบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยชั้น แอล จี ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อสำรองโลหิตให้กับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ตำรวจจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณในความเสียสละถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนที่ร่างกายไม่พร้อมเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่จึงทำให้ไม่สามารถบริจาคโลหิตได้ในครั้งนี้แต่มีความตั้งใจที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมดังกล่าวสำหรับตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้สนับสนุนกิจกรรมบริจาคโลหิตกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยและโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาอย่างต่อเนื่องและอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะถึงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากอุบัติเหตุทางถนนอาจจะเกิดขึ้นทุกเมื่อดังนั้นจะต้องสำรองโลหิตไว้ใช้ซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดทยอยไปบริจาคโลหิตณห้องรับบริจาคโลหิตต่างๆเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนและยังได้ฝากถึงประชาชนให้ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเองการบริจาคโลหิตนะคะจะได้โลหิตสำรองนะสำรองนะคะเพื่อที่จะนำมาช่วยผู้ประสบเหตุหรือว่าผู้ป่วยในช่วงของเทศกาลปีใหม่ด้วยค่ะ